สวัสดีครับ พบกันครับกับ Property Channel ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมปอนะครับ นักลงทุนอสังหาและคอนโดสไตลิสต์ครับผม วันนี้นะครับตามที่สัญญากันไว้นะครับ จากคลิปที่แล้วที่ปอได้รับโอกาสมาตกแต่งบ้านตัวอย่างที่โครงการหมู่บ้าน Good Home ชะอำ-หัวหินที่นี่นะครับผมก็ตามสัญญาไว้นะครับที่ว่าถ้าเกิน 100 ไลค์เนี่ยปอจะมารีวิวต่อนะครับในส่วนของห้องนั่งเล่นและตอนนี้ก็เกินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เลยมาทำคลิปรีวิวกันต่อเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่เพิ่งเปิดมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเดี๋ยวปอจะขึ้นการ์ดให้ดูนะครับสำหรับ EP 1 นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ wrap up กันระหว่างทางนะครับ ที่เราจะเข้าไปดูในบ้านตัวอย่างกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยบ้านตัวอย่างเนี่ยเสร็จแล้วประมาณเรียกได้ว่าภายในนะครับ ภายในเนี่ยเสร็จแล้วประมาณสัก 95% แล้ว แต่สำหรับภายนอกเนี่ยอาจจะยังไม่ 100% ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งทำการปู พื้นเรียบร้อยนะครับ ส่วน ด้านฝั่งนี้นะครับ ด้านฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นปูหญ้านะครับสวยๆนะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่เสร็จดีเรียบร้อยนะครับ แต่เราเข้าไปดูด้านในกันก่อนครับว่าด้านในเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงละนะไปกันจากที่ปอติดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ที่เรายังขาดในส่วนของผ้าม่านนะครับ ไฟต่างๆ ความเรียบร้อยของหน้างานนะครับ และตอนนี้หน้างานภายในนะครับของหมู่บ้าน Good Home ชามนี้เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ปอก็จะพูดถึง detail ในแต่ละห้องนะครับว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่แต่งสไตล์แบบไหนนะครับเดี๋ยวปอจะพาเจาะ detail ในส่วนของ Living Room กันเลยแล้วกันนะครับซึ่งเป็นหน้าตาแล้วก็เป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะครับตาม layout ของโครงการนะครับ เดิมทีนะครับโต๊ะกินข้าวเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับตรงที่เป็น island นะครับแต่ในความคิดของปอนะครับโต๊ะกินข้าวนะครับซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมของครอบครัวนะครับมันควรจะอยู่ในพื้นที่ที่มันค่อนข้างจะเปิดโล่งหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับมันก็สามารถนั่งกินข้าวไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็นั่งดูทีวี ซึ่งอยู่ทางด้านนั้นไปได้ด้วยนะครับ ปอก็เลยคิดว่าปออยากจะย้ายโต๊ะกินข้าวนะครับ จากมุมนู้นนะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับ พอย้ายโต๊ะกินข้าวมาเสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนั้นก็จะดูโล่งๆนะครับ เราก็เลยทำการแก้ไขตรงจุดนี้นะครับ ที่ตอนแรกเนี่ยมันเป็นโต๊ะกินข้าวใช่ไหมครับ เราย้ายไปตรงนู้นแล้วเนาะ เราก็เลยเพิ่มในส่วนของ island นะครับขึ้นมานะครับทำให้สามารถตรงจุดนี้เนี่ยเราเอาไว้เตรียมกับข้าวได้นะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ แล้วก็หรือว่าถ้าบางทีเนี่ยเราอาจจะกินอะไรเล็กน้อยใช่ไหมครับ เราก็สามารถเอามาเป็นจุดที่นั่งสตูแทนก็ได้นะครับ ก็อาจจะกินเล็กๆ น้อยๆ หรือว่าจิบนงจิบน้ำอะไรกันก็ได้ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับ ตัวสตูนี้นะครับ เริ่มจากตัวสตูเลยแล้วกันไหนๆอะไรรีวิวกันเลย ตัวสตูนะครับมาจาก Chic Republic นะครับ ก็ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ราคาประมาณสัก 2,000 กว่าบาทนะครับ ต่อตัวนะครับ โคมไฟนะครับ ถ้าใครสนใจแบบนี้นะครับ มาจากอีเกียนะครับนั่นก็น่าจะประมาณสัก 2,000 3,000 นะครับ พอจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูด้วยแล้วกันนะครับ แต่ละอันราคานะครับจะบอกคร่าวๆไว้ก่อนนะครับแต่อาจจะผิดนะ แต่ว่ามันจะมีอะไรขึ้นให้เพื่อนๆดูแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ตรงจุดที่เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งนะครับของห้องนี้ครับนั่นคือตัวโซฟานะครับ ตัวโซฟามาจาก Chic Republic นะครับ ราคาประมาณสัก 13,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูนะ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น มา armchair นะครับก็ราคาประมาณสัก 3,000 กว่าบาทนะครับถ้าจำไม่ผิด 3-4 พันนะครับตัวคอนโซลตัวนี้นะครับเหมาะมากนะครับสำหรับสไตล์ Modern Classic หรือว่าเป็น Modern นะครับเพราะว่าจะมีสีผิวที่เป็นสีเบจนะครับแล้วก็ตัดด้วยขอบสีดำนะครับก็ค่อนข้างจะสวยงามเลยครับชื่อรุ่นมิลาโน่นะครับของ Index นะครับราคาจำไม่ได้นะเดี๋ยวบอกขึ้นไว้ให้ดูนะครับดีนะครับมาดูในส่วนของงานตกแต่งของบ้านหลังนี้นะครับตัวห้อง Living Room นะครับเราเดินคิ้วไม้ทั่วห้องเลยนะครับก็จะเป็นคิ้วลักษณะบัวนะครับบางคนถามมานะครับว่าบัวนี้เนี่ยซื้อที่ไหนนะครับหลายคนถามกันมานะครับก็แนะนำว่าถ้าเป็นห้างนะครับก็ให้ไปซื้อที่ดูโฮมนะครับเมกะโฮมนะครับหรือถ้าส่วนมากนะครับถ้าไม่เจอนะครับก็อาจจะต้องเดินไปที่บางโพนะครับบางโพก็จะมีนะครับก็ไปซื้อได้นะครับที่ถนนสักอย่างนะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูเหมือนกันนะจำชื่อไม่ได้นะครับหรือว่าเป็นพวกร้านไม้นะครับที่ขายวัสดุงานไม้โดยเฉพาะนะครับคิ้วเนี่ยตัวนี้กว้างประมาณสักเขาเรียกว่า 3/4 นะครับ 3/4 นิ้วนะครับหรือว่า 6 หุ่นนะครับถ้าใครอยากได้แบบขนาดนี้เลยจริงๆนะครับก็สามารถไปซื้อได้นะครับเป็นคิ้วไม้นะครับ 3/4 นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆจะสังเกตดูนะครับว่าพอทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีไฟนะครับมันความสวยงามก็จะดู drop ลงนะครับแต่พอเราเปิดไฟทั้งหมดแล้วนะครับมันดูสวยงามมากขึ้นเลยนะครับโดยเฉพาะนะครับไฟที่เป็น track light แบบนี้นะครับมันจะทำให้เกิดความเงานะครับมีเงาเกิดขึ้นมีแสงเกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้มันดูมีความสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็มันมีมิตินะมันก็จะดูสวยงามมากขึ้นนะครับตัวไฟตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟที่พุ่งขึ้นนะครับทำให้ห้องมันจะดูมีมิติมากขึ้นนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นหลักการดีไซน์คร่าวๆนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะลองทำห้องให้มันดูสวยงามนะครับดูมีมิติมากขึ้นนะครับก็พยายามเน้นไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟตั้งพื้นนะครับแบบนี้ไฟ track light นะครับไฟส่องสว่างที่ถ้าอยากให้มันดูเรียบก็ต้องใช้แบบนี้นะครับติดฝ้าเพดานไปเลยนะครับก็จะเป็นข้อแนะนำนะครับหรือเป็นไอเดียนะครับสำหรับช่อง Property ที่จะมอบให้กับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับที่มุมทานอาหารของบ้านหลังนี้นะครับซึ่งเป็นไฮไลท์อย่างที่ปอบอกนะครับตรงมุมทานอาหารนะครับเริ่มจากเก้าอี้นะครับมาจากที่ที่หนึ่งนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงโต๊ะนี้ปอสั่งไว้6ตัวนะครับแต่เห็นว่ามีแค่4นะเพราะว่ามันหายไป2นะครับแล้วประกอบขาไม่ได้นะครับจากคลิปที่แล้วที่ปอเคยพูดไปนะครับก็จะไม่ขอรีวิวแล้วกันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสนใจแก้เก้าอี้แบบนี้นะครับก็สามารถลอง search คำว่าเก้าอี้ modern นะครับใน Shopee Lazada ก็ได้นะก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เหมือนกันนะครับก็ลองไป search หากันดูได้นะครับแต่โต๊ะตัวนี้นะครับปอภูมิใจจะ present มากเลยนะครับโต๊ะเนี่ยมันไม่ใช่หินอ่อนแท้นะครับแต่จะเป็นกระเบื้องที่มีลักษณะยาวๆนะครับก็ราคานะครับ 9,000 บาทนะครับโต๊ะเป็นโครงเหล็กเลยนะครับแข็งแรงมากเลยนะกว้างเนี่ยคือ180เซนติเมตรนะครับลึกนะครับ75เซนครับซึ่งแบบโอเคมากเลยอ่ะกับคุณภาพที่ได้นะครับถ้าไปซื้อโต๊ะหินอ่อนที่ไซส์เท่านี้นะครับแน่นอนว่าประมาณที่ผมเคยเห็นต่ำสุดน่าจะประมาณ 20,000 นะครับแต่ว่าตัวนี้นะมันลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับก็ ถามว่าโอเคไหมนะครับคุณภาพดูสวยงามนะครับแต่มันอาจจะไม่ใช่หินอ่อนซะจริงๆก็ตามนะครับแต่ว่ามันดีอะครับตัวนี้นะครับแนะนำนะครับจาก Lazada นะครับลองไปซื้อตามกันได้นะครับโคมไฟตัวนี้นะครับมาจากแลมติจูดนะครับก็ราคาประมาณสัก 2,400 กว่าบาทนะครับเป็นโคมไฟโครงสีทองนะครับมี3ดวงตัวนี้นะครับแต่ว่าไม่มีหลอดไฟให้นะหลอดไฟเพื่อนๆก็พยายามหาหลอดไฟที่มันมีความสว่างน้อยๆก็ได้มันจะได้ไม่จ้าเข้าตามากนะครับก็ลองไปติดตามกันได้นะครับพอเราเดินเปิดเข้ามาตรงบริเวณนี้นะครับก็จุดแรกที่เราจะเจอเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของ ม้านั่งนะครับตัวนี้ของอีเกียนะครับถ้าจำไม่ผิดราคาประมาณทั้ง 3,000 กว่าบาทนะครับก็เป็นม้านั่งด้วยนะครับแล้วก็เป็นช่องที่สามารถเปิดเอารองเท้าได้นะครับอยู่ในช่องนี้นะครับ เรียบร้อยต่อกันมานะครับตรงบริเวณโฟเย่ตรงนี้นะครับตรงบริเวณนี้นะครับก็จะเกิดเป็นลานกว้างแล้วก็มีคอนโซลตัวหนึ่งนะครับที่ไม่ทำให้มันดูมันโล่งเกินไปนะครับก็จะเป็นคอนโซลนะครับของจุ๊กส์นะครับราคาประมาณสัก 5,000 กว่าบาทนะครับเป็นบานพับ3บานเลยนะครับแล้วก็ลักษณะของตัวโครงเนี่ยจะเป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยนะครับพ่นสีดำนะครับดูสวยงามดีนะครับตัวนี้นะครับของจุ๊กส์ 5,000 กว่าบาทนะครับกรอบรูปนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นของอีเกียหมดเลยนะครับแต่ละรุ่นก็เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูนะตัวนี้ของอีเกียชื่อรุ่นว่าลุมวีเกนนะครับตัวนี้ชื่อรุ่นว่า ลิปบ้านะครับก็สีดำนะครับก็ดูสวยงามทั้งคู่ดีนะครับ งบประมาณที่เพื่อนๆจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับจะไม่ได้รวมในส่วนของงานคีย์บัวผนังเล่นลายงานทำสีงานผนังเบาและผ้าม่านนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับที่ปอติดไว้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของ Master Bedroom นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยงานระบบไฟเรียบร้อยหมดแล้วนะครับไฟตัวนี้เราเปิดได้แล้วนะครับโคมไฟข้างเตียงนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เสร็จแล้วนะครับก็คือไฟซ่อนที่อยู่ข้างเตียงนะครับตอนนี้ติดออกมาก็จะทำให้มีเกิดไฟนะครับที่ข้างเตียงเกิดขึ้นมานะครับก็ออกมาดูสวยงามเลยนะครับสำหรับห้อง Master Bedroom นะครับ ที่ติดไว้อีกห้องหนึ่งนะครับก็คือในห้องของ Queen Bedroom นะครับสำหรับห้องนี้ที่ยังไม่ได้ใส่ระบบไฟเข้าไปนะครับตอนนี้ระบบไฟมาแล้วนะครับม่านมาแล้วนะครับมาพร้อมทุกอย่างนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดไฟด้านข้างให้ดูนะครับนี่เป็นไงนะครับขนาดมีแค่ข้างเดียวนะครับเพราะอีกข้างหนึ่งเสียไปนะครับก็ยังสวยขนาดนี้นะครับคิดดูว่าถ้ามีสองข้างจะสวยขนาดไหนนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างนี้ทำการแก้ไขอีกทีนึงนะครับมันก็จะออกมาดูสวยงามมากนะครับสำหรับการที่เราซ่อนไฟในผนังตัวนี้นะครับ ออกมาด้านข้างเตียงนะครับก็สวยงามมากเลยครับแล้วก็เป็นไอเดียที่สามารถเอาไปทำได้แม้กระทั่งบ้านของเพื่อนๆเองนะครับก็ไม่แพงนะครับสำหรับงานระบบซ่อนไฟแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับส่วนที่ปอชอบสำหรับโครงการนี้นะครับแม้ว่าปอจะไม่ได้ออกแบบก็ตามนะครับก็คือในส่วนของห้องน้ำนะครับซึ่งห้องน้ำเนี่ยเขาออกแบบไว้เนี่ยค่อนข้างจะลงตัวมากนะครับตรงนี้นะครับเป็นอ่างล้างหน้านะครับสุขภัณฑ์นะครับแล้วก็ก่อตัวนี้ไว้นะครับเพื่อให้เป็นจุดที่บังน้ำนะครับเลือกใช้กระเบื้องเป็นหินอ่อนหมดเลยนะครับแล้วก็พื้นนะครับก็สีขาวนะครับถือว่าเข้ากันมากเลยนะครับสำหรับคนที่เลือกห้องนี้นะครับแต่ว่าเราเข้ามาดูอีกนิดนึงนะครับสังเกตดูนะครับความคลีนของเขานะครับก็คือไม่มีสายอะไรเลยเห็นไหมครับคือก็จะเก็บงานระบบไว้อยู่ด้านหลังตัวนี้หมดเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่ปอค่อนข้างจะชอบมากนะครับมี rain shower นะครับมี shower นะครับระบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับจากจุดนี้จุดเดียวเลยนะครับเห็นของขนาดนี้นะครับแต่ปอจะยังไม่บอกราคาก่อนนะครับจะขออุบไว้นะครับของที่โครงการแถมให้เยอะขนาดนี้นะครับเพื่อนๆถ้ารู้ราคานะครับอาจจะอึ้งไปเลยนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันทุกซอกทุกมุมนะครับของโครงการหมู่บ้าน Good Home ชะอำหัวหินนี้แล้วนะครับแต่คลิปหน้าครับเดี๋ยวปอจะพาทัวร์หมู่บ้านกันนะครับแล้วก็จะพาชมภายนอกของตัวบ้านด้วยนะครับพร้อมกันกับจุดเด่นของโครงการหมู่บ้าน Good Home นะครับที่เพื่อนๆได้ฟังราคาเราจะต้องอึ้งเลยนะครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับการ home tour บ้านตัวอย่างโครงการหมู่บ้าน Good Home หัวหินชะอำนี้นะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Property Channel ครับลากันไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย